คันนี้ติดไอ้ท้ายตรงนี้นะ โอเค อันนี้ติดตำแหน่งท้ายนี้เลย ในกันชน เฮ้ยทำไมมัน เอียงขึ้นเอียงลง โอเคสองใบ
ทำอะไรเฮีย
อันนี้ติดตั้งชุดท่อ Thor Active Sound นะครับ ใครที่สนใจนี่ อันนี้จองมาหมดแล้วนะ จองมาหมดแล้ว นะครับ ใครที่อยากจะ อยากจะได้ชุดทดลองนะครับ ผมแนะนำอ่าเหมือนสองคันนี้เลยนะครับ เป็นชุดลำโพงมือสองนะครับ แต่ว่ากล่องโมดูลได้มือหนึ่งนะครับ เป็นชุดทดลองนะครับ ไปใช้แล้วแล้วอยากจะได้ดังกว่านี้หรืออัพอีกเนี่ย ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนลำโพงได้นะครับโอ้คันนี้ โอ้สองคันนี้เป็นสีเดียวกันเลยนะ เนี่ย นี้สี สองคันนี้ไม่ได้ไม่ได้เจ้าของเดียวกันนะ ไม่ได้เจ้าของเดียวกันนะครับ แต่ว่า แล้วก็ไม่ได้นัดกันมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ เป็นสีเดียวกันเลย บังเอิญมากเลยครับ เป็นสีเดียวกัน อันนี้ ดับเบิลยู สองหนึ่งเก้า นะครับ ซี แอล เอส Thor Active Sound แล้วก็ตัว อ่า
ปโย
เปโย
อาร์ ซี แซด
เปโย อาร์ ซี แซด นะครับ คันนี้ติดตำแหน่งไหน โอ้โห นี่ นี่ครับ เห็นไหม มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองเลย นะครับ อ่ะมาดูเปโย อาร์ ซี แซด ตรงนี้ติดตำแหน่ง จะติดตำแหน่งตรงตรงช่วงท้ายนี้นะครับ นี่ตำแหน่งช่วงท้ายนี้นะครับ อันนี้อยู่ขั้นตอนการติดตั้งอยู่ แล้วเสียงจะโหดแค่ไหน เดี๋ยวมาฟังกัน นะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังกันดู ได้ไหมเอาตัวไหน เอาตัวปลายที่มัน ต้องตัดออกเยอะไหมไม่เอาไปหรือไม่ต้องตัด
ต้อง
เอาตัวที่มันไม่ต้องตัด
ต้องต้องลองดู
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวลองดู
อ่ะลองสตาร์ทดูก็ได้
อ่ะ เดี๋ยว
ต่อสายแล้วใช่ป่ะ
ยังยังยังเลย
คันไหนต่อแล้ว
ไม่สายเพิ่งเบิกมาเนี่ย
ไอ้ที่ที่
สายที่ต่อ
test ตอนแรกอ่ะ
เอาไปใส่รถคันนั้นละ
อ๋อคันไหนเสียบฟังได้ก่อนนะ
อันนู้น
เอาเหรอ
อ่าคันนู้นคันนู้น
มาฟังคันนี้กัน มา มาฟัง ที เอส คันนี้กัน ใครที่อยากจะได้ชุดทดลองนะครับ เป็นของ เป็น เป็นลำโพงมือสอง นี่ต้องเขียนอย่างนี้ครับ ลำโพงมือสองคือว่าตัวโครง โครงสร้าง ตัวโครงสร้างนะครับ เป็นมือสองนะครับ แต่ว่าลำโพงข้างในเนี่ย เปลี่ยนตัวใหม่ครับ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ อย่าตกใจนะครับ อย่าตกใจนะครับ และอย่างงง อย่างงง อย่างงงนะครับ อ่ะ คันนี้มัน อ่ะ คันนี้สตาร์ทได้ดูยัง ได้ได้เลยไหมอ่ะ
พี่ท็อปมาสตาร์ทหน่อย
คันนี้สตาร์ทได้ไหม
เอา
อ่า
กล่อง
แล้วต่อต่อดับ ต่อซ้ายเฮียก่อน ต่อซ้ายเออ ซ้ายตัวเดียวไอ้ตัวจริงอ่ะ ใส่ใส่ใส่
เอากันสดๆอย่างนี้เลยนะ
โอเค นี่เราใช้สายสัญญาณนะฮะ ไม่ได้สายไฟนะครับ อันนี้คือสายแคนนะครับ เขาเรียกสายแคนนะครับ สายแคนแท้ๆนะครับ เดินสัญญาณไป นะครับ โอเค นี่กำลังเดินสายอยู่
อืม
นี่ครับชุดชุดนี้ชุดสายไฟนี้ก็อันนี้เบิกใหม่มือหนึ่งหมดเลยนะครับกล่อง control ก็มือหนึ่งหมดเลยนะครับชุดสาย แคน นี่เราเดินอย่างดีเลยเนี่ยฮะเดินอย่างดีเลยชุดสาย แคน นะครับ อืมกล่อง control นี่ครับของใหม่มือหนึ่งยืนยันนะครับของแท้จากรัสเซีย นะครับของแท้แน่นอน นะแล้วก็อ่าหลายคนนะครับ สอบถามเข้ามาแล้วติดตั้งมือสองไป เสียงจะได้เหมือน การปรับแต่งเสียงหรือว่าเลือกรุ่นรถเนี่ยจะได้เหมือนกับมือหนึ่งไหมเหมือนกับในคลิปไหมเหมือนทุกอย่างครับเพราะกล่อง control มือหนึ่งนะครับเหมือนทุกอย่างนะครับเหมือนทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ลำโพงอย่างที่บอกนะครับว่าลำโพงมันเป็นตัวลำโพงที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับแต่ตัวโครงสร้างเป็นเป็นโครงสร้างมือสองเท่านั้นเองนะครับพูดง่ายๆว่าเราเปลี่ยนลำโพงเข้าไปใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดทดสอบกัน เรียบร้อยนะครับสำหรับ การติดตั้งชุด Thor เดี๋ยวมาฟังเสียง test กันนะครับว่าดังแค่ไหนนะครับมาฟังกัน เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเคโอ้เพราะมาก ใช้ได้ โอ้ยเพราะเสียงหวานเสียงหวานเสียงเพราะนะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับเราให้ราคาโปรโมชั่นเอาแบบว่าชุดทดลองใช้แต่ได้กล่องโมดูลมือหนึ่งประกันหนึ่งปีไปเต็มๆเลยนะครับแต่ชุดท่อทอเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นชุดโครงสร้างมือสองแต่ว่าตัวลำโพงเราเปลี่ยนใหม่นะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วติดต่อมาได้เลยเออ
โอเค เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จแล้วค่อยรีวิวเพิ่ม
เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จแล้วค่อยรีวิวเพิ่ม
เออแต่สั่งพูดซ้ำทำไม
เออพูดซ้ำทำไม
<laughs> อ้าว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคันต่อไปนะเดี๋ยวมาฟังนะอ่า ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมาฟังคันนี้นะครับเปอร์โยนะครับติดตั้งท่อตรงตำแหน่งนี้เนี่ยนี่ฮะกำลังต่อสายแล้วนะครับนะฮะตำแหน่งอยู่ในยางอะไหล่โอ้โหแบบ
เปอร์โย
ตำแหน่งแบบ safe safe อ่ะนะครับ safe safe แบบไม่โดนความร้อนไม่โดนฝุ่นโดนอะไรข้างนอกอ่ะใช้ได้นานเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโปรมือสองเหมือนกันเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ